สวัสดีค่ะ วันนี้ตาจะพาไปดูวิธีการตอนกิ่งต้นมะนาวนะคะ ซึ่งต้นมะนาวที่เราจะตอนก็จะเป็นต้นมะนาวไร้เมล็ดที่ลูกใหญ่มากเลยนะคะ ไปดูกับพี่นุกพี่นุกกำลังตอนอยู่ค่ะ
ดูความใหญ่
ลูกใหญ่มากเลยนะคะ แล้วน้ำก็เยอะไม่มีเม็ดด้วย นี่เป็นลูกมะนาวที่ยังไม่โตเต็มที่นะคะ ยังใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ
กิ่งที่ใช้ก็จะผมจะเลือกกิ่งเป็น กิ่ง ไม่แก่มาก ออกวัยหนุ่มวัยหนุ่มหน่อย วัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย เป็นน้ำตาลผสมเขียวๆนะครับ ก็จะตอน ตรงข้อนี้แหละ ก็ตัด ใบออก ตอนประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เหลือไว้ ให้ตัดทิ้ง เอ้ยตัดไปปลูก ก็จะกรีด นี่เลย กรีดเลาะเปลือกออกนะครับ นี่ ถ้ามีดคมก็จะปอกง่าย แล้วก็ขูดเอาเยื่อออกนะครับ โอเค พอได้อย่างนี้ แล้วก็ผ่าตุ้ม จะผ่าแนวนี้หรือแนวนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผ่าแนวนี้ให้ดู ก็กบ ปึ๊บนี่ จัดดึงถุงดึงถุงดีๆหน่อยนะครับ ได้ลักษณะนี้ ก็ใช้เชือกฟางรัดให้แน่นๆเลยนะ นี้เห็นไหมจะไม่ถึงแล้วก็ ดึงขึ้นมา
เราจะรัดสองเส้น แล้วแน่นๆเลย
รอประมาณ 45 วัน ก็สามารถตัดไปปลูกได้แล้วนะครับ